ทริปวันหยุดครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ ที่ 2 เดือนมีนาคม วันนี้มาถ่ายรูปจะปลูกบักฝรั่งครับ ฝรั่งสุ่ยมี่ ขุดหลุมมาเรียบร้อย 100 ต้น เตรียมหลุมเรียบร้อย ขุดหลุมตั้งแต่เมื่อคืนครับ ผสมโดโลไมต์ไว้เรียบร้อยครับ ดินก็บ่ดีๆ ผสมเป็นดินทรายผสมโดโลไมต์ไว้เมื่อคืน เตรียมต้นกล้า ต้นพันธุ์ไว้ครับ ปลูกวันนี้ 100 ต้น ยาวสุด สี่แถว สายยางก็เดินเรียบร้อย ปลูกแล้วก็ต่อน้ำลงเลย ต้นพันธุ์ หลุมก็ห่างประมาณ 3 เมตร ปลูก 3 เมตร เรียงไปครับ ข้างๆ ก็ปลูกอย่างอื่น ปลูกสับ สับลิ้นจี่กับพุทรา ล็อกไปล็อกมัน งานหยาบ ปลูกง่ายครับ แต่ว่าขุดหลุมเมื่อย ขุดหลุมเมื่อย เมื่อยกว่าปลูก ขุดผสมดินโดโลไมต์ไว้ ปลูกแป๊บเดียว ปลูกฝรั่ง ว่าสิปลูกก่อนมันโอเคครับ เห็นผลละ ต้นก็ใหญ่ รุ่นทดลอง ตัวนี้จะเป็นรุ่นทดลอง พันธุ์ไส้แดง ไส้แดง ทดลอง ทดลองแล้วมันโอเคครับ กับดินทรายแบบนี้ ทนดี มันจะเป็นระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ เดินไป เดินมาจากนู้น ท่อหลักเป็น 2 นิ้ว มาเป็นนิ้วครึ่ง แล้วก็มาเป็นสูงสุดสุดท้าย ท่อนิ้วหนึ่งครับ นิ้วหนึ่งก็ปล่อยข้างบน ไหลน้ำมาข้างบนก่อนนะครับ ก็ปล่อยลงไป สาย PE ทีละล็อก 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 เตรียมไปเรื่อยครับ ลงเลยสองแถวบ่ทันได้ปลูกนะครับ ตัวนี้เป็นที่ปลูกแล้วนะครับ ที่ปลูกก่อนหน้านี้ก็มีนะครับ หมากดกอยู่ครับ ห่อไปแล้วรุ่นหนึ่ง อันนี้บ่ทันได้ลงนะครับ อันนี้บ่ทันได้ลง อันนี้บ่ทันได้ลง กำลังขุดหลุมแล้วนะครับ ขุดหลุมแล้ว อันนี้จะเป็นฝรั่งหงจวนซือ หงจวนซือจะเป็นฝรั่งไต้หวันไส้แดงนะครับ ปลูกเลี้ยงแถว ปลูกก่อนแล้วนะครับ รุ่นทดลอง รุ่นทดลอง มันก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ สิมีลิ้นจี่ครับ บ่ธรรมดาเด้อครับ ลิ้นจี่ ต้นน้อยๆ ออกหมากแล้วครับ ออกหมาก <laughs> ลิ้นจี่มีอยู่ 20 กว่าต้น สงสัยสิได้ลงอีกครับ ให้มันเห็นผล น่าจะเห็นผลนะครับ สองผลแล้วต้นน้อยๆ <laughs> รอบหน้าสิลงเพิ่มนะครับ มีหลายแถวอยู่ พามาดูฝรั่งก่อนครับ รุ่นที่ห่อก่อน ป่าฮกในยังน้อย บ่มีเวลาตัดหญ้า เนี่ย ต้นนี้ก็ใหญ่แล้ว มันแก่แล้ว ใหญ่แล้ว ห่อไว้ ต้นเดียว ห่อหลายลูก ต้นก่อนนะ หงจวนซือ ฝรั่งไส้แดงครับ ต่อไปก็จะไปปลูกแล้วนะครับ สายแล้ว ตอนนี้ก็ 8 โมง เตรียมตัวปลูกฝรั่ง หาคนซอยปลูกกัน ขุดหลุมเมื่อคืนผู้เดียว ฮอด 5 ทุ่ม นับตอนกลางวันขุดบ่ได้ครับ มันฮ้อน ยามมื้อคืน ในเว็นว่าสินอนเว็น <laughs> ก็ได้มาปลูกคือเก่า อาทิตย์นี้ปลูก 100 ต้น อาทิตย์หน้าค่อยมาเพิ่มอีกครับ ยังเหลือหลายแถว กะไว้ว่าจะปลูก 500 ต้นให้ครบ 500 สุ่ยมี่ก็ 100 ต้น ฝรั่งไส้ขาว กิมจูก็ 100 ต้น ฝรั่งไส้แดงก็ประมาณ 300 ต้น มีหงจวนซือ หงเปาซือ ครับ ผู้ซอย ผู้ซอย หลุมเดียวบ่ทันแล้วจักเทื่อ จักอิหยัง ยามใดบ่สิแล้ว เร่งมือนะครับ มันสิเที่ยงแล้วครับ
วางโทรศัพท์ครับ แล้วก็มาทำครับ
ดู ดู
สาย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งทุเรียนครับ นี่ทุเรียน เหลือแค่นี้แล้วครับ ทุเรียนสิได้กินบ่น้อ ก็โอเคอยู่ แตกใบปกติ บ่ได้ดูแล ดูแลหลายมันตายครับ นั่นนะครับ มีเหลืออยู่ประมาณแปดต้นนะมั้ง 20 ต้นเหลือแปดต้น <laughs> สงสัยดวงบ่เข้ากับทุเรียน อันนี้ก็ทุเรียนครับ แตกใบดีอยู่ ปุ๋ยก็นี่แหละครับ ใส่เป็นตามมีตามเกิด ขี้วัว อันนี้อายุก็ประมาณได้ปีหนึ่งครับ ทุเรียนปีหนึ่ง แตกยอดดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปปลูกกันครับ เดี๋ยวคุณนายเพิ่นด่านะครับ <laughs> ซอยปลูก เนี่ย ได้ผลแน่แต่อันนี้ครับ ลิ้นจี่ครับ เห็นบ่ครับ ลิ้นจี่ออกมา สุกแล้วครับนี่ เห็นบ่ <laughs> ต้นนี้น้อยนะครับ สงสัยจะได้เพิ่มลิ้นจี่มาอีก ติดผลดีครับ ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นพุทราครับ พุทราหิมะขาว พุทราน้ำอ้อย ปลูกยาวไปสุดของเขา 100 ต้น พุทราก็ได้ แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยถ่ายกันใหม่ครับ ปลูกก่อน ปลูกเสร็จแล้วถ่ายใหม่ครับ ถ่ายให้ดูใหม่ครับ ตามเข้าไปก่อนนะ เขากำลัง <laughs> ปลูก